กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ เดี๋ยวน้องสาวโซ่นะคะจะพามาสรุปแนวทางฮานอยเม็ดเดียวเนาะของงวดก่อนนะคะ26นะคะเฉพาะกิจนะคะใบน้อยเราก็หลุดนะคะ79นะคะใบน้อยจับชุดวินเข้านะคะ79นะคะ84นะคะ เข้านะคะ84 61นะคะ ใบน้อยมานะคะ61นี่ใบน้อยถ้าเขาจะปังก็ปังดีดีนะพี่น้อง90จับชุดวินเข้านะคะ90ใบน้อยหอยสังนะคะ9 43นะคะหลุดนะคะ4มาดีดีนะคะ12นะคะจับชุดวินก็หลุดนะคะเจาะไหมคะ63ก็หลุดนะคะสรุปตัวเจาะมาคู่เดียวพิเศษเม็ดเดียวก็เม็ดเดียวอิลีอิลอนะคะสำหรับใบน้อยหอยสังของเราก็เข้า796190นะคะ เนาะใบน้อยหอยสังของเราก็ปังเหมือนกันนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวเรามารับฟังรับชมแนวทางของวันนี้กันนะคะพี่ๆแม่ๆจ๋า สำหรับใบน้อยหอยสังของน้องสาวโซ่นะคะก็จะมี16ตัวเดิมอีกแล้วนะคะ16บวกลบคูณหารเป็น18นะคะ32นะคะบวกลบคูณหารนะคะก็จะเป็น27นะคะพี่ๆแม่ๆจ๋า79นะคะบวกลบคูณหารนะคะก็จะเป็น20นะคะ 98นะคะบวกลบคูณหารนะคะก็จะเป็น40นะคะ สำหรับเม็ดเดียวนะคะสำหรับเม็ดเดียวน้องสาวโซ่ให้เด่นไปที่ เม็ดเดียวนะคะน้องสาวโซ่ก็จะให้เด่นไปที่ น้องสาวโซ่ให้เด่นไปที่9นะคะ เด่น9เด่น3เด่น7นะคะ4ก็ยังเด่นนะคะเผื่อใครชอบ4ก็เข้าดีดีนะคะพี่ๆแม่ๆจ๋า สำหรับเด่น9นะคะก็จะมี9009นะคะ9119 9229 9339นะคะ9449หลุดให้แล้วนะคะเข็ดแล้วนะคะ9559นะคะ เงินหลาย9669 96ไม่มีเลยนะคะ9779 98 98 99นะคะ สำหรับตัวที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะก็จะเป็น5คู่เหมือนเดิมนะคะคนหัวลุกนะคะพี่น้อง ตัวเลขนะคะที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะก็จะเป็น98 9889นะคะ9889 9449 9229นะคะ 9559 นะคะ อีกคู่หนึ่งนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋าก็จะเป็น 97 นะพี่น้อง 93บ่หรือ 97 เอา 93 ละกันนะคะ 1 2 3 4น้องสาวโซ่ชอบ 93 นะคะ เนาะ จดไว้แคปไว้นะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋า น้องสาวโซ่ก็เปิดให้แล้วนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เปิดให้แล้วนะเผื่อใคร ชอบนะคะ ชอบแนวทางของน้องสาวโซ่นะคะ เพราะว่าขนมไทยน้องสาวโซ่ลงให้แล้วนะคะสำหรับในบ้านลงให้ตั้งแต่วันที่ 22 แล้วนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกด love กดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอยู่ด้วยเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋า ก็ขอบคุณนะคะ พี่ๆนะคะ พิมพ์มาให้กำลังใจน้องสาวโซ่พิมพ์มาอวยพรน้องสาวโซ่นะคะ ก็ขอให้ได้กลับคืนนะคะ ก็ขอให้ได้กลับคืนเป็นพันเท่านะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋าเนาะ นะคะใครอวยพรให้น้องสาวโซ่สุขภาพแข็งแรง ก็ขอให้ท่านพี่ๆแม่ๆนะคะ ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเหมือนกันนะคะ ดีใจน้องสาวโซ่ก็ดีใจนะคะ ที่ พี่ๆแม่ๆเป็นห่วงน้องสาวโซ่กันเนาะ สำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีจ้า